ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่อยู่ที่เฟซ ของก้อยแล้วก็เฟซของเรานะครับ วันนี้เราจะลงคลิปเป็นคลิป room tour นะครับ ที่มีคนเคย ถามไว้ว่าให้ลองเออพาดูห้องหน่อยนะครับ ห้องเราก็จะอยู่ติดบันไดฝั่งซ้ายมือออกมาจากลิฟต์นะครับ ชั้นหก ห้องตองหนึ่งทับตองสองนะครับ ก็ บรรยากาศรอบข้างห้องก็เป็นแบบนี้นะครับ ประตูเหล็กรั้วนี่ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้ใช้งาน ก็ห้องเราอยู่ที่หนึ่งคอนโดรัตนาธิเบศร์บางกะสอนะครับ อืม ก็ประมาณนี้แหละ ก็เดี๋ยวลองไปดูห้องกันเลย ประตูก็ไม่ได้มีพิเศษอะไรก็เป็นไม้ประตูไม้ ของโครงการที่มีมานานแล้วนะครับ อืม ก็เข้ามาในห้องนะครับ ก็จะมืดๆหน่อยเดี๋ยวยังไม่ได้เปิดไฟนะครับ โอเค สวิตช์ไฟก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค สวิตช์แรกเป็นไฟหน้าห้องโถงนะครับ ทางเดิน สวิตช์ที่สองเป็น ห้องน้ำนะครับ สวิตช์ที่สามเป็น ตู้ รองเท้านะครับ สวิตช์ที่สี่ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะครับ แต่ไม่แน่ใจตู้เสื้อผ้าเหมือนมันเสียหรือไงไม่รู้ ผมก็ต้องลองถามช่างดูอีกทีนึงนะครับ เข้ามาก็เอาห้องน้ำก่อนเลยแล้วกันนะ ตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำนะครับ อ่า ประมาณนี้ให้ดูรอบๆด้านด้านโถงด้านหน้าก่อนนะครับ ห้องน้ำเข้ามาในห้องน้ำก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็มีซิงค์ล้างจานขนาดใหญ่นะ ไม่ใช่ซิงค์ล้างหน้าขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ กระจก โถสุขภัณฑ์นะครับ แล้วก็เก้าอี้วางเท้านะครับ ใต้ใต้ซิงค์ล้างหน้าก็จะมีพวกเอ่อลิ้นชัก ก็มีอยู่ประมาณสามสี่ลิ้นชักนะครับ ตรงนี้ก็เก็บ พวกเครื่องล้างซักล้างต่างๆนะครับ เครื่องล้างห้องน้ำอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เก็บของได้เยอะมาก ตรงนี้ก็เป็น ลิ้นชักอีกแล้วนะครับ เก็บพวกถุงผ้าพวก อะไรที่จะเอาไว้ซักผ้านะครับ <coughs> อันนี้เป็นกระจกบานสไลด์นะครับ กั้นโซนเปียกโซนแห้งนะครับ shower ก็จะเป็น rain shower แล้วก็ shower ปกตินะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อ่าแล้วก็มีชั้นวางของต่างๆนานานะครับ ตรงนี้เขิดเล็กเล็กน้อยนะครับ ก็กระจกเวลาข้อเสียของกระจกอันเนี้ย เวลาปิดแล้วแบบว่า เสียงมันจะดังมากต้องค่อยๆปิดนะครับ เพราะว่ามันจะมียางอ่ะเอาไว้ทำความสะอาดกระจก มันก็เลยแบบพูดกับกระจกทำให้เสียงดังนะครับ ประมาณนี้ ก็กำลังจะหาวิธีแก้ไขดูว่า จะแก้ไขยังไงนะครับแต่เวลาตอนเปิดอ่ะไม่เป็นไรนะ อืม ก็ห้องน้ำผ่านไปก็มีเท่านี้นะครับก็ ประตูห้องน้ำก็เป็นประตูบานเลื่อนอย่างเงี้ยครับบานสไลด์ แบบนี้ เวลาเราปิดเราก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงข้างนอกนะครับ อ่าประมาณนี้ ใครมาห้องเราเวลาล็อกก็ดึงขึ้นนะครับแล้วก็ ดันไปข้างหน้านะครับเกี่ยวกับ ที่ล็อกเหมือนเหมือนในห้างนะครับ เหมือนตามพวกเซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ย อ่ะต่ออันนี้ก็เป็นรองเท้าของเรานะครับ Crocs Echo อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าของก้อยนะครับก็รกๆหน่อย ประมาณนี้ ตู้เสื้อผ้าก็มีอยู่สองตู้นะครับก็ แล้วข้างบนก็เป็นที่เก็บของนะครับพวกซีดีเกมพวกเพลงเก่าๆหนังเก่าๆอะไรพวกนี้ครับโคตรเยอะ การ์ตูนเก่าๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตู้เสื้อผ้าประมาณเนี้ยอันนี้ก็เก็บพวก ชุดชั้นในให้เห็นแวบนึงแล้วกันอืม อันนี้ก็พวกเครื่องสำอางกระป๋องกระเป๋าแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับลิ้นชักก็มีสามลิ้นชักนะ อันนี้เก็บไม้ขงไม้แขวนเยอะแยะเต็มไปหมด อันนี้ก็ ตู้เสื้อผ้าก้อยนะครับก็เป็นบานก็เป็นซอฟต์โค้ดนะครับไม่ต้องดัน อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าเรานะครับก็ไม่รกเท่าไหร่นะครับ ชิวๆอันนี้ก็ เก็บพวกถุงเท้าชุดชั้นในเข็มขัดรองเท้ากระเป๋าอันนี้ก็ว่าง อันนี้ก็ว่างลิ้นชักบานทุกอย่างเป็นซอฟต์โค้ดหมดนะครับ อ่าประมาณนี้ ข้างบนก็เก็บพวกเอ่อกระเป๋าเดินทางพวกเป้พวกอะไรใบใหญ่ๆหรือว่าตะกร้าอะไรที่ไม่ได้ใช้นะครับ ฝั่งนี้ก็เอาไว้เก็บพวก เออโอ้โหอันนี้ของดีครับ พวกเทป <laughs> เทปคาสเซ็ตนะครับพวกซีดีเกม เพลงเก่าๆนะครับก็ไม่ได้ใช้แล้วก็เอาซ่อนๆไว้บนนี้นะครับ สูงนิดนึงนะครับตัวเราก็ไม่ได้สูงนะร้อยหกสิบแปดเอง มันก็เลยรู้สึกว่ามันสูงมาก ตรงนี้เหรอตู้รองเท้าเราครับ นี่ ตู้รองเท้า รองเท้าก็จะมีประมาณเอ่อร้อยคู่ได้ ไม่ถึงนะครับแต่ก็เยอะ เยอะมาก แบบนี้ เออ โอเค ประมาณนี้นะครับ ปิดไฟก่อน ห้องน้ำก็แง้มๆไว้ระบายอากาศบ้างนะครับก็ประมาณนี้ โอเคไปต่อกันตรงนี้เป็นกระบะทรายแมวนะครับไม่ต้องดูมากนะครับ ปึ๊บเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ได้เก็บอะไรนักหนา อันนี้เป็นชั้นวางของครับสิ่งที่แบบว่าเข้ามาแล้วจะแบบรีบวางพวกกุญแจคีย์การ์ด กระเป๋าหรือรองเท้าหรืออะไรวางไปเถอะครับ ตรงนี้ก็เป็นตู้รองเท้าก้อยนะครับก็มีประมาณสิบกว่าคู่ได้ก็จะยัดยัดไว้อย่างนี้แหละจะได้ง่ายๆอันนี้ของก้อยนะครับ อันนี้ก็ของก้อยคู่นี้ของก้อยอันนี้ของเรา Travis Scott นะครับ Fragment อันนี้ของก้อยนะครับ Jordan Jordan Panda ห้องนอนนะครับห้องนอนก็เป็นกระจก สามตอนนะครับบานสไลด์ อันเนี้ย อ่าเวลา ก็สูงขึ้นไปถึงฝ้าเลยนะครับกระจก เข้ามาในห้องนอนก็เงียบเงียบสนิทดีนะครับค่อนข้างเงียบเลย อันนี้เป็นเตียงนะครับผ้าคลุมเตียงผ้าห่มอะไรพวกนี้นะครับ ข้างบนนั้นนี่ในห้องนอนยังไม่ได้ตกแต่งอะไรนะครับก็โล่งๆโล่นๆหน่อย แอร์ Carrier แล้วก็พัดลมเพดานนะครับชั้นเคาน์เตอร์วางของ ตรงนี้เป็นตะกร้าใส่ผ้าที่แบบไม่ค่อยได้ใช้เอ้ยไม่ใช่ที่ใช้แล้วนะครับก็หาอะไรมาคลุมปิดๆบางๆชุดชั้นนงชุดในไว้หน่อย อันนี้เป็นพัดลมนะครับ พัดลมอันนี้เป็นแอร์ อันนี้อันนี้เป็นไฟนะครับเป็นไฟ เป็นไฟ โอเค ไฟอันที่หนึ่งอันนี้เป็นไฟเคาน์เตอร์นะครับเออไฟหัวเตียงครับนี่เป็นไฟหัวเตียง แล้วก็ ไฟอันที่สามเป็นไฟใต้เคาน์เตอร์นะครับใต้ ชั้นวางของ ก็เดี๋ยวจะว่าจะหาพวกกรอบรูปหรืออะไรตกแต่งพวก built-in ชั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ เตียงข้างใต้เตียงก็จะมีลิ้นชักเก็บของนะครับซึ่งก็ยังไม่รู้จะเอาอะไรมาเก็บนะครับก็ล้นๆไว้ก่อนละกัน เตียงนี้ก็เป็น soft close built-in เช่นกันนะครับ ประมาณนี้มีสองลิ้นชักแหละเออประมาณนี้ โอเคก็ เดี๋ยวไปดูห้องตัดไฟกันเลยดีกว่านะครับ อ่า บางทีก็ไม่ต้องหยิบเลยนะครับมันก็ติด อันนี้ก็ เป็นโถงทางเดินนะครับก็ค่อนข้าง ยาวและกว้างอยู่ ข้างในก็จะมีมนุษย์กับแมวอีกสองตัวนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะกลาง โซฟาก็เขอะนิดหน่อยครับมีพวกขนแมวพวกฝุ่นอะไรบ้างเพราะว่ามันเลี้ยงแมวเนาะต้องทำใจแล้วก็ยังไม่ได้มีเครื่องดูดฝุ่นนะครับ นี่ก็น้องหางยาวครับชอบชมวิว ชอบชมวิว หน้าต่างตรงนี้ก็เป็นกระจกกระจกสี่บานก็จะเปิดได้อย่างเงี้ยนะ เปิดให้แมวชมวิวได้แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดโอเคเสียงดังถ้าเปิดก็เสียงดังอยู่นะครับเพราะว่ารถไฟฟ้าอะไรก็จะมา เนี่ย อืม ออกมาก่อน ออกมาก่อน ดื้อนะครับดื้อ โอเค อันนี้ก็ พวกของเล่นแมว เคาน์เตอร์ทีวีก็ยังไม่ได้มีทีวีนะครับเคาน์เตอร์ทีวี ในเคาน์เตอร์ก็จะมีเอ่อใต้เคาน์เตอร์มีพวกลิ้นชักเก็บข้าวของอาหารแมว ขนมแมวอะไรเงี้ยเครื่องชั่งน้ำจักน้ำหนักเสี่ยวมี่ อันนี้ก็เป็น เสาลับเล็บแมวอันนี้ก็เคาน์เตอร์ว่างลิ้นชักว่าง ในนี้ก็ ว่าง อันนี้ก็จะมีพวกน้ำหงน้ำหอมซึ่งมีไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็พวกกระเป๋าของที่แบบ วางไว้ยังไม่ได้เก็บอะไรให้มันเรียบร้อย ส่วนโต๊ะคอมก็ค่อนข้างจะ อันนี้หน่อยเพราะว่ามันคือเขา built-in มาแต่ว่ามัน ลืมทำสายให้มันแบบ เจาะรูข้างหลังอ่ะให้สายมันลงไปข้างล่างก็เลยต้องเอาไว้อย่างนี้ก่อนเดี๋ยว หาทางแก้เอานะครับ ลิ้นชักก็จะมีอยู่สาม สามลิ้นชักอืมประมาณเนี้ย ก็ไม่ได้มีอะไรหรอก ส่วนกระจกตรงนี้ก็เก็บเสียงเช่นกันนะครับถ้าเปิดเสียงก็จะดังเสียงข้างหลังก็จะเข้ามาได้ มีอยู่สองบาน นี่คนให้อาหารแมวสวัสดีครับหน่อยครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นประตูกระจก ข้างหลังก็ไม่มีอะไรนะระเบียงเขาก็ กว้างดีทีเดียว ประมาณเนี้ยเออมีราวตากผ้าแล้วก็มี เคาน์เตอร์สำหรับพวก วางกระถางต้นไม้หรือว่าวางที่ซักผ้า อะไรวะ แล้วก็วางวางเครื่องซักผ้านะครับแล้วก็วาง เออเอาไว้ให้แมวโดดขึ้นชมวิวได้ อะไร ข้างกระจกข้างหลังก็เปิดได้นะครับ อ่า เปิดรับลมเปิดให้ลมโกกอะไรได้ ประมาณเนี้ย เพราะว่าบางทีเราเปิดแอร์เราก็จะเปิดอย่างนี้แหละ เฮ้ย เราปิดแอร์ เออ มันจะได้ไม่ไม่เปิดแอร์ตลอดทั้งวัน หรือว่าให้แมวชมวิวได้ อันนี้ก็ปิดไว้ก่อน ก็ประมาณนี้แหละห้องเราก็ส่วนต่อไปส่วนสุดท้ายก็จะเป็น ครัว ครัวตอนนี้ก็มีคนกำลังจะเตรียมอาหารให้แมวอยู่เนี่ยนะเออ วันนี้ลูกกินอะไรครับเนี่ย
เสร็จติดไหมคะ
ไหนดูดิ ร้องหิวกันใหญ่แล้วครับ อืม เดี๋ยวได้ เร็วๆดิ เออ บอกแม่เร็วๆดิ เออ แม่เร็วๆ อืม กระโดดขึ้นมาแล้วด้วย กินแม่งเลย
ลูก โอ้
กินแม่งตรงนี้แหละ เออ เยี่ยม ตรงนี้ก็เป็นไมโครเวฟหม้อหุงข้าวธรรมดานะครับ หม้อไมโครเวฟอิเล็กโทรลักซ์หม้อหุงข้าวซื้อมาจาก Lazada นะครับ สามสี่ร้อย
ยังไม่เสร็จเลยลูก
แต่ว่าเป็นเคลือบอยู่ อันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์วางใส่มะม่วงมาม่าพวกแก้วกาแฟนี่ก็ เก็บพวกเครื่องปรุง แล้วก็พวกฝาครอบอะไรพวกเนี้ย หม้อต้มน้ำร้อน
โอ้ยไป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 
ซิงค์ ซิงค์ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนข้างล่างก็จะมีพวก เอ่อ ที่เก็บพวกขยะพวก ไม้ม็อบ ไม้กวาดอะไรอย่างเงี้ย เออ ฝั่งนี้ก็จะมีอะไรอ่ะ ดูฝั่งนี้ก่อน อ๋อก็มีจะมีจาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ที่เก็บถุงต่างๆ แค่นี้แหละห้องเราก็ถือว่าอยู่
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะโอ้ย
เออ ลืมบอกห้องนี้ไซส์สี่สิบ สี่สิบใช่ป่ะ
อืม
เออ สี่สิบจุดอะไรก็ไม่รู้ละ จุด จุด จุดหนึ่งหรือสี่สิบเอ็ด
สี่สิบไปละ
สี่สิบสอง ไม่รู้อ่ะ บางคนก็บอกสี่สิบสอง บางคนก็บอกสี่สิบ โอเค ภาพรวม ถือว่าเป็นห้องที่กว้างดีทีเดียว กว้างดี ก็สำหรับการรีวิวห้องก็สิบห้านาทีแล้วแหละ ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกัน อ่า เดี๋ยวเปิดไฟห้อง ยังไม่ได้เปิดไฟห้องนี้เลย เออ ประมาณนี้ เออ ลืมบอก อ่า ตรงนี้ก็สามารถกั้น แอร์ได้ เวลาเราอยากจะ ปิดกั้นก็คือเงียบเลยอ่ะ ถือว่าเงียบเงียบเลยใช้ได้ เออ เราก็ปิดไว้อย่างนี้ใช่ไหม อืม แบบนี้ก็ ห้องนี้ถือว่าเป็น ห้อง built-in ที่เขาทำออกมาค่อนข้างดีเลยนะ เป็นแนวแบบสไตล์แบบ สบายตาโมจิ สไตล์ญี่ปุ่นน่ะ เออ ให้มันดูมินิมอล เน้นโทนสีแบบสบายตาสว่าง สีขาว สีอะไรอย่างเงี้ย สีครีมแบบเนี้ย แต่โดยส่วนตัวเราก็ไม่ค่อยชอบแนวโมจิมากนะ แต่ว่าก็อยู่ได้อะ ก็จะประมาณนี้แหละครับสำหรับห้องเรา ที่หนึ่งคอนโด ตรงนี้ก็เป็นม่านกันแสง ยู วี ได้นะครับก็จะปิดไว้บ้าง เอาไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปถ้ามีโอกาสแล้วกัน ห้องนี้ค่าเช่าก็ หกพันห้า หกพันห้า มีอะไรมั่งเดี๋ยวจะแจ้งให้ฟังก่อนก่อนไปนะ ก็ค่าห้องตีง่ายเลยค่าห้อง สี่พัน เออค่าห้อง สี่พัน ค่าส่วนกลางอีกห้าร้อยก็เป็น สี่พันห้า ค่าห้อง built-in renovate ใหม่ตกแต่งใหม่ อีกพันหนึ่ง ก็ ห้าพันห้า แล้วใช่ไหม ค่าพวกเฟอร์นิเจอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยเออห้าร้อยเฟอร์นิเจอร์เราลองคิดแล้วนะเฟอร์นิเจอร์พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกโซฟาอะไรอย่างเงี้ย ในห้องนี้ก็น่าจะตกประมาณไม่แพงไม่แพงเท่าไหร่ก็เจ็ดหมื่นเพราะว่าไม่ได้ใช้ของอะไรมากมาย เออ น่าจะประมาณเจ็ดหมื่นได้ แล้วก็ค่าที่เป็นมันเป็นห้องมุมอ่ะหลายคนคงเข้าใจใช่ไหมว่า ห้องมุมที่มันมีหน้าต่างอย่างเงี้ยวิวติดถนนติดรถไฟฟ้าอย่างเงี้ยมันจะแพงกว่าห้องตรงกลางแล้วก็ห้องอับๆหน่อย มันจะได้ความโปร่งความโล่งความโฟลว์ไง เออก็อีกห้าร้อยก็เป็นหกพันห้านี่แหละ สาเหตุที่เราทำไมห้องนี้มันหกพันห้ามันไม่ใช่สี่พันห้าหรือห้าพันใช่ไหม เออก็ เท่านี้แหละ น่าจะกระจ่างหมดแล้วแหละ แรกเข้าก็หมื่นเก้าพันห้าร้อย สามเดือน เพราะว่าเราเข้ามาทาง ผ่านในหน้าผ่านบริษัทไม่ได้แบบ เช่ากับอ่าหมาเสียสมชายหรือว่า เช่ากับเอ่อนิติของคอนโดหรือว่าแม่บ้าน พามาดู จริงๆแม่บ้านเขาพามาดูแหละพวกนิติแม่บ้านอะที่อยู่ที่เนี่ยแต่ว่าทางป้าเจ้าของอ่ะเขาดันไปวางกับบริษัทไว้ด้วยเว้ย แม่งก็เลยโอ้ เออ จริงๆเราอาจจะได้จ่ายแค่สองเดือนก็ได้แต่พอมันเข้าสู่ระบบแบบว่า เช่าแบบเนี้ยมันก็ต้องสามเดือนเข้าใจใช่ไหมทุกคนมันก็เหมือนเช่าคอนโดทั่วไปอ่ะเออ ก็ไว้เท่านี้แหละน่าจะข้อมูลครบถ้วนสำหรับคลิปนี้คลิปเดียวครบหมด โอเคไปแล้วครับสวัสดีครับไหน เจ้าของห้องสวัสดีทักทายบ๊ายบายก่อน
ไม่ครับถือถ้วยข้าวแมวอยู่
ครับ
กินไม่หมด
นี่ข้าวแมว นี่ตัวแสบหางกุด